7 นิสัยของคนสำเร็จ หลายคนค่ะ อยากประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายที่ความสำเร็จ แต่ทำผ่านไปวันแล้ววันเล่าความสำเร็จก็ไม่เข้าใกล้มาสักทีค่ะ วันนี้มี 7 นิสัยของคนสำเร็จนะคะ ลองเช็คดูค่ะว่าใช่คุณหรือไม่ หรือใช่คุณกี่ข้อกันนะคะ ข้อแรกค่ะ คนสำเร็จคิดบวกนะคะ เขาต้องมองทุกอย่างเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบวกค่ะ เขารับสิ่งที่เป็นพลังบวกเข้าสู่ตัวเขานะคะ แล้วเขาจะหล่อหลอมจิตใจของเขาด้วยพลังบวก พร้อมจะสู้ตลอดเวลาค่ะใฝ่รู้นะคะ นั่นคือข้อที่ 2 เป็นนิสัยของคนสำเร็จค่ะ คิดบวกแล้วก็ใฝ่รู้นะคะ เขาแสวงหาเส้นทางสู่ความสำเร็จตลอดเวลา เขาพยายามที่จะเรียนรู้ศึกษาว่าสิ่งไหนที่จะช่วยให้เขาสำเร็จค่ะ แล้วข้อที่ 3 นะคะ มีวินัยค่ะ คนที่มีความรู้ คนที่คิดบวก แต่ไม่มีวินัยต่อตัวเองสำเร็จยากค่ะ เพราะฉะนั้นวินัยจะกำกับคุณไปเดินสู่เส้นทางของความสำเร็จให้ได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมของความสำเร็จ หรืออยู่ใกล้กับสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จ เช่น คุณอาจจะอยู่กับครูโค้ชที่เขาประสบความสำเร็จ และมีเรื่องราวดีๆแบ่งปันกับคุณ คุณอาจจะอยู่กับช่องของโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องราวของความสำเร็จ คุณอาจจะอ่านหนังสือ สิ่งแวดล้อมของความสำเร็จค่ะ จะช่วยให้คุณเนี่ยเดินไม่ผิดทางนะคะ แล้วก็เดินอยู่ในลู่ของความสำเร็จตลอดเวลาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ลงทุนกับความสำเร็จค่ะ คือกล้าที่จะลงทุนกับความสำเร็จ เช่น คุณไม่รู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอ คุณกล้าที่จะลงทุนไปเรียนคอร์ส คุณกล้าที่จะลงทุนซื้อหนังสือ คุณกล้าที่จะลงทุนหาข้อมูลหรือศึกษาจากคอร์สที่อาจจะจำเป็นต้องใช้การลงทุนบ้าง แต่คุณกล้าที่จะลงทุนค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ นั่นคือชัดเจนที่สุดค่ะ ต่อให้คุณรู้มากขนาดไหน คิดบวกขนาดไหน ถ้าคุณไม่มีวินัยในการลงมือทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอสำเร็จไม่ได้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ โฟกัสที่เป้าหมายตลอดเวลาค่ะ คนสำเร็จทุกคนเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วเดินสู่เป้าหมายตามเข็มทิศอันนั้น ตามเส้นทางอันนั้นชัดเจนแน่นอนค่ะ 7 ข้อหรือ 7 นิสัยของคนสำเร็จ คุณมีกี่ข้อพิมพ์มาให้พี่หมูหน่อยค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ